สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับสหายบึก กับช่องสหายบึก DIY นี่วันนี้จะมา รีวิวไฟโซลาร์เซลล์ นี่นะครับ แผงรับแดด กว้าง ตัวนี้จะเป็น LED 10 ช่องนะครับ นี่ รีโมทก็หน้าตาเหมือนเดิม ควบคุมเหมือนเดิม นี่นะครับ เดี๋ยวพา นี่ ยี่ห้อก็จะเป็นยี่ห้อ PAE นะครับ 370 วัตต์นะครับตัวนี้ รีโมทก็เหมือนเดิม ปุ่มเปิดก็ จะเป็นสว่างจ้าสุดนะครับ โหมดหนึ่งก็จะเป็น ดับมืดและมีคนเดินผ่านมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ มันจะ ติดสว่างจ้า โหมด2ก็รีลี คนเดินผ่านก็จะสว่างจ้า ส่วนโหมด3ก็จะสว่างตลอดสว่างทั้งคืนนะครับอันนี้ แต่มัน สว่างไม่เต็มที่นะครับ ปุ่มเปิดนี่จะสว่างเต็มที่สุด ปุ่มนี้รองลงมา แต่จะสว่างทั้งคืน นี่เดี๋ยวคืนนี้จะมารีวิวความสว่าง อันนี้ก็ราคาก็200กว่าบาทนะครับ จะแพงกว่า ตัวก่อนหน้านี้50 กว่าบาท คืนนี้เดี๋ยวจะ มา ทดสอบความสว่าง แต่เรื่องความคงทนนี่ไม่รู้นะครับ จะใช้ได้นานหรือเปล่า พวกของจีน ของถูก ครับ เดี๋ยวพาไป ดูความสว่างตอนกลางคืนนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืนก็จะสว่างประมาณนี้ นี่ ลองปิดก่อนครับ นี่นะครับ อันนี้สว่างมันมีแสงไฟจากถนนอยู่ นี่เดี๋ยวผมลอง เปิดให้ดูนะครับ นี่อันนี้สว่างสุด จ้าเดียว บวกแค่หลอดเดียวนี้ก็สว่างแล้วนะครับ อันนี้อีก จึ๊ก นี่นะครับรุ่นนี้นี่ สว่างดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช้คุ้มหรือเปล่า โหมดก็จะเป็นปกตินะครับเหมือนรุ่น PAE ทั่วไป <coughs> โหมดหนึ่งก็จะดับมืดหมด มีคนเดินผ่านก็จะสว่างขึ้นมา โหมดสองก็ ไฟหรี่หน่อยหนึ่ง มีคนเดินผ่านก็จะสว่างจ้า โหมดสามนี่จะอยู่ได้ทั้งคืนแต่โหมดนี้เป็นโหมดสว่างสุดนะครับ นี่ลองดูโหมดสามนี่สว่างทั้งคืน สว่างทั้งคืนมันก็จะสว่างประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ยังถือว่าสว่างอยู่ ถือว่ายังสว่างอยู่นะครับ แต่ความคงทนไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ไฟอัน ครึ่งวงกลม ไฟจาน นี่นะครับ โหมดสามปั๊บ โหมดสามปั๊บ นี่ก็ติดมาหลายดวงแล้วนะครับ ลองใช้ของถูกดู ติดรอบบ้านเลยครับ ลองปิดกัน ปิดปั๊บก็ มืดแบบนี้นะครับ มืดตึบเลย เปิดปั๊บ นี่ มันอยู่ได้สักครึ่งปีนี่ผมก็ว่ามันน่าจะคุ้มแล้วนะครับ หลอดละ100 กว่าบาท200 กว่าบาท นะครับ ก็ ขอจบ การรีวิวความสว่างแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดซับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ